ทำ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 โลกรู้ฉันก็รู้คุณก็ต้องรู้ด้วยโอ้ยูรู้นั่นเองยูรู้มาแล้ว
ก็สวัสดีครับผม silverjoe sixteen นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาทำเรื่องของ Digimon กันนะครับผมอ่า เกี่ยวกับอะไรผมยังไม่บอกแต่ผมบอกอันนี้ก่อนก็ขอแนะนำพวกคุณนะผมกดตัว i ด้านบนขวานี้นะครับผมกดเลยนะครับผมซึ่งคลิปที่อยู่บนตัว i เนี่ยเป็นคลิปประกาศใหญ่นะผมว่าผมจะทำอนิเมะเรื่อง Dark Destiny ผมเป็นการ์ตูนแนวออกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย คลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ Digimon นะครับผมประวัติ Digimon อ่างั้นก็ไปชมกันเลยครับไป let's go
นับตั้งแต่วีเพชรหรือว่าชั่วเพชรที่เราต้องดูแลเหมือนสัตว์เลี้ยงอย่างทามากอจิได้ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และยังถูกต่อยอดกลายเป็น Digimon โดยบริษัทวิทเป็นผู้สร้างและเจ้าพ่อแห่งวงการของเล่นญี่ปุ่นที่ชอบดูดเงินกูอย่างบันไดเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับผมซึ่งผู้ที่คิดค้นและริเริ่มคอนเซ็ปต์ Digital Monster หรือเรียกย่อว่า Digimon คือคุณฮอนโกทาเคชิไลดาเฮงชินไอ้บ้าไม่ใช่พะโทฮอนโกอากิโยชินะครับผมโดยวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งเป็นเกม V-Pet เหมือนกับทามากอจินั่นแหละแต่จะต่างกันตรงที่มันมีระบบให้เราฝึกฝนตัว Digimon และวิวัฒนาการเพื่อนำไปต่อสู้ครับผมอ่าซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมมาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับผมเกมของ Digimon นะฮะ อาจจะเป็นรูปแบบของอ่าเกมตู้หรือว่าเกม พี ซี ครับผมคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะฮะแต่แบบ V-Pet ก็ยังมีอยู่นะครับผม Digivice ไงแต่คลิปนี้เราไม่ได้มาเจาะจงเรื่องเกมครับผมเรามาเจาะจงเรื่องของอนิเมะนะฮะก็ช่องผมก็ทำเกี่ยวกับอนิเมะเนาะอ่าจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็ได้ถือกำเนิดอนิเมะที่ขยายเรื่องราวของ Digimon ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นอย่าง Digimon Adventure นะครับผมเออซึ่งเป็นฉบับภาพยนตร์นะผมอ่าฉบับภาพยนตร์นะผมฉายในวันที่ หก มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะผมซึ่งเป็นเนื้อเรื่องก่อนเนื้อหาเหตุการณ์ในทีวีซีรีส์นะครับอ่า และและหนึ่งวันถัดมาในวันที่ เจ็ด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมทีวีซีรีส์ Digimon Adventure นะครับผมก็ได้ออกอากาศให้สาธารณชนได้รับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็เรื่องราวในเรื่องเนี่ย เรื่องราวในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลกทั้งโลกเกิดความแปรปรวนทางสภาพอากาศ ประเทศที่เป็นฤดูหนาวกับแห้งแล้งประเทศที่เป็นฤดูแล้งกับน้ำท่วม ในระหว่างที่ไทจิและเพื่อนๆในโรงเรียนกำลังตั้งค่ายฤดูร้อนกันอยู่นั่นเอง ก็เกิดพายุหิมะถล่มค่ายขึ้น หลังจากสิ้นเสียงพายุก็ได้เกิดมีวัตถุประหลาดหล่นลงมาจากฟากฟ้าจะไปสู่ซอฟ้าไม่ใช่ละอ่า เป็นเครื่องมือแปลกๆที่ไม่คุ้นตา จากนั้นพวกเขาก็โดนดูดไปยังโลกดิจิตอล เพื่อปราบเหล่าร้ายที่กำลังทำให้โลกดิจิตอลปั่นป่วนอยู่นั่นเอง ด้วยเรื่องราวที่เข้มข้นและน่าติดตามนะครับผมอ่าจึงทำให้มีฉบับหนังโรงฉายออกมาอีกหนึ่งเรื่องคือ Digimon Adventure 僕らの War Game ชื่อไทยก็คือ Digimon Adventure War Game ของพวกเรา ซึ่ง Digimon ภาคนี้ครับผมแถมมาด้วยเพลงดังติดหูอย่าง Butterfly ผมของนักร้องชื่อดังผู้ล่วงลับอย่างคุณวาดะโคจินะครับผม
危険な蝶になってきらめく風に乗って今すぐ君に会いに行こう。
แล้วก็เพลง I Wish ของคุณเอมนะฮะ
星に願いを。
แล้วก็ Brave Heart ของคุณมิยาสกิอายุมินะครับผม ส่วนในไทยครับผมอนิเมะเรื่องนี้ถือว่าดังใช้ได้เลยนะ เมื่อก่อนเนี้ยอ่า โดยออกอากาศครั้งแรกผ่านช่องเก้าบนนายทีวีครับผมอ่า ในวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เช่นกันนะฮะ ซึ่งเพลงเวอร์ชั่นไทยก็โด่งดังไม่แพ้เวอร์ชันญี่ปุ่นเลยนะครับผม อ่า อย่างเพลงปีกรักครับผม อ่า ที่แปลมาจากเพลง Butterfly
เรามีปีเสื้อปีกบินไปยังสุดขอบฟ้า
แล้วก็เพลงวันที่มีเราที่แปลงมาจากเพลง I Wish ครับผม
ฉันขอฉันขอวอนผ่านฟ้า วิงวอนดวงดาวด้วยหัวใจ เอาใจนั้นตามป่า
แล้วก็เพลงหัวใจที่กล้าแกร่งที่แปลงมาจากเพลง Brave Heart นะครับผม
ลืมได้เลยเรื่องนี้ขอโทษที่ไม่ใช่เรา มีใคร
โด่งดังมากจนขายได้ล้านตลับอ่ะ ซึ่งพี่นัทเจ้าตัวคนร้องเขามาบอกเองนะครับผมอ่า ผมไม่ดูคลิปแกอยู่นะฮะ ที่สัมภาษณ์อ่าช่องทางไหนวะนั่นแหละอันนั้นแหละ ปัจจุบันแกเป็น ซี อี โอ ของบริษัทการ์ตูนคลับนะครับผม ด้วยความสำเร็จนี้เองครับผม ก็ทำให้เกิดภาคต่ออย่าง Digimon Adventure Zero Two ครับผม ฉายครั้งแรกในวันที่ สอง เมษายนปี สองพัน นะครับอ่าก็เป็นเรื่องราวหลังจากที่โลกดิจิตอลเนี่ยได้สงบสุขลงด้วยฝีมือของเหล่า Digimon และเด็กที่ถูกเลือกครับผมทั้ง แปด คน สาม ปีต่อมานะผมในปี สองพันสอง นะฮะ Digimon Kaiser ได้ออกมาก่อกวนจนโลกดิจิตอลเนี่ยปั่นป่วนไปหมดครับผมทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยต้องหาเด็กที่ถูกเลือกใหม่อีกครั้งนะฮะเพื่อช่วยกันทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม เรียกได้ว่าภาคนี้ก็โด่งดังไม่แพ้ภาคแรกเลยเดียวเชียวนะจะบอกให้ไปในโมเดอร์แถมยังมีเพลงติดหูเช่นเคยนะผมอย่าง Target นะฮะ ที่ร้องโดยคุณวาดะโคจิเจ้าเก่าอีกแล้วครับท่านอ่า
月で止まり始めてに赤くて息染め上げる。
รวมไปถึงเพลงตอนที่ Digimon เนี่ยวิวัฒนาการอย่าง Break Up นะผมอ่าถือว่าดังใช้ได้เลยสองเพลงนี้นะฮะ ส่วนในไทยเนี่ยภาคนี้ถือว่าดังไม่แพ้กันนะผมผลต่อเนื่องจากภาคแรกเลยนะฮะก็เพลงเวอร์ชั่นไทยเนี่ยก็ถือว่าติดหูเหมือนเดิมเช่นกันนะผมไม่ว่าจะเป็นเพลงเปิดที่แปลงมาจากเพลง Target นะฮะ
ฟ้าสถานหรือสัญญาณสิ่งใหญ่ต้องพร้อมรับภัยที่สะเทือนเลือดแผ่นดิน เมื่อฟ้าวายร้ายมาแอบบุกบุกมาจะยึดโลก
และก็ที่ติดหูมากที่สุดคือเพลง
อาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
ที่แปลงมาจากเพลง Break Up นะผมเรียกได้ว่าถล่มทลายเลยทีเดียวเชียวนะจะบอกให้อ่าซึ่งตอนนั้นผม สามสี่ ขวบเองที่ได้ฟังเพลงนี้ สามสี่ ขวบเองนะผมเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับผมซึ่งก็มีตามออกมาอีกหลายภาคเลยเช่นกันนะผมไม่ว่าจะเป็น Digimon Tamer ในปี สองพันหนึ่ง Digimon Frontier ในปี สองพันสอง Digimon Surfer ในปี สองพันหก นะผม แล้วจากนั้นก็หายไป สี่ ปีเลยนะครับผมกลับมาอีกทีก็ Digimon Cross World ในปี สองพันสิบ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอนิเมะซีรีส์ที่เรียกได้ว่าฉายยาวนานที่สุดของแฟรนไชส์ Digimon เลยก็ว่าได้ครับผมอ่าเพราะว่าฉายตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันสิบสอง รวมระยะเวลา สอง ปีครับ และช่วงท้ายของเรื่องของ Digimon ภาคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาแฟน Digimon เนี่ยโคตรเซอร์ไพรส์เลยกรี๊ดกราดโวยวายเลยครับผมเรียกได้ว่าแบบกรี๊ดแตกเลยอ่ะโอ้โหคือการนำตัวละครหลักจากภาคเก่าๆกลับมาให้หายคิดถึงเนี่ยเราได้เห็นภาพนี้ครับผมเนี่ยตามวิดีโอเนี่ยโอ้โหโคตรแบบโอ้โหโคตรขนลุกอะตอนเห็นภาพเนี้ยขนลุกอะตอนเห็นฉากนี้ผมขนลุกนะโอ้โหผมเป็นคนที่ชอบ Digimon มากครับผมดูทุกภาคอ่า Cross World ผมก็ดูอะตอนนั้นฉายอยู่อะเออจากนั้นปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็ Digimon Adventure ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับผมในภาคที่มีชื่อว่า Digimon Adventure Tri นะผม ซึ่งเป็นภาคต่อของ Digimon Adventure Zero Two นะฮะก็เป็นซีรีส์ภาพยนตร์นะครับผมฉายในโรงอะแหละอ่า แถมกลับมาพร้อมเพลงติดหูในตำนานอย่าง I Wish Brave Heart และก็ Butterfly ครับผมในเวอร์ชั่นร้องใหม่โดยนักร้องต้นฉบับนะครับผมอ่าดั้งเดิมเลยซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหกบทใหญ่ๆซึ่งบทหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตอนนะครับผมบทที่หนึ่งการพบกันอีกครั้งฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สอง พันสิบห้า บทที่สอง การตัดสินใจ ฉายในวันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันสิบหก บทที่สาม คำสารภาพ ฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสิบหก บทที่สี่ การสูญเสีย ฉายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด บทที่ห้า การอยู่ร่วมกัน ฉายในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด บทที่หก อนาคตของเรา ฉายในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเนื้อหาของภาคนี้เนี่ย ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าภาคก่อนๆมากนะครับผม ก็ภาคนี้ก็โดนคำตำหนิโดนคำวิจารณ์ไปเยอะพอสมควรนะ โอ้โห อย่างเรื่องลายเส้น แล้วก็บทของตัวละครหลักจาก Zero Two นะฮะ จากภาค Zero Two นี่แบบตัดแบบไปดื้อๆเลยอ่ะ โอ้โห ทุเรศมาก เรียกได้ว่าโดนวิจารณ์ไปเยอะพอสมควรนะผม อ่ะ กับการตัดบทตัวละครหลักจาก Zero Two ออกหมด ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้มี Digimon ภาค Digimon Universe App Monster เรียกได้ว่าภาคนี้มีความแปลกใหม่ ซึ่งต่างจาก Digimon ภาคก่อนๆเป็นอย่างมากครับผม อ่า ซึ่งมีการนำเรื่องของแอปพลิเคชัน และเรื่องของสมาร์ทโฟนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับผม ก็ภาคนี้ก็ตัวละครในเรื่องเนี่ย พวก Digimon เนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่า Digimon แล้วนะ เรียกว่าแอปพลิมอนนะครับ ก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาคที่ดีเลยล่ะ ก็ไปหาดูกันได้นะครับผมเรื่องนี้ ต่อมาอย่างปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้เนี่ยแหละนะครับผม ปีนี้เนี่ยแหละ ก็ได้มี Digimon Adventure ออกมานะครับผม ที่เป็นฉบับภาพยนตร์ นั่นคือ Digimon Adventure Last Evolution Kizuna นะครับผม ซึ่งก็จะฉายไทยในเดือนหน้านะครับผมอ่าสิบหก กรกฎาคมนะครับผมอ่าซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ฉายไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับผม โอ้โห ไทยที่ฉายช้านะผม ก็ที่ช้าเนี่ยเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นนะครับผม ก็โทษอะไรไม่ได้เนาะ ยังไงซักก็ได้ดูอยู่ดีนะครับผม ล่าสุดปีเดียวกันนะครับผม ปี สองพันยี่สิบ นี่แหละ มันก็มี Digimon ภาค reboot นะผม Digimon Adventure Reboot ปี สองพันยี่สิบ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะซึ่งเป็นภาค reboot ของภาคแรกนะครับผม ซึ่งจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับภาคแรกเลยนะฮะ ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรนู่นนั่นนี่ครับผม ซึ่งเปรียบเสมือนจักรวาลคู่ขนานของ Digimon ภาคแรกนั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวละครหลักจากภาคแรกมาครบทีม ซึ่งจะมีการเปลี่ยนประวัติตัวละครนะฮะ อ่า จากไทจิเนี่ย ไทจิเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ใช่ไหมอ่า เกิดในยุค เก้าสิบ นะฮะ แต่ภาคนี้ไทจิเกิดในปี สองพันเก้า นะครับผม อ่า ซึ่งจะต่างจากภาคแรกนะฮะ ประวัติอะไรต่างๆเนี่ย ต่างจากภาคแรกนะผม ก็ไทจิในภาคนี้ก็จะเป็นเด็กในยุคนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ทำเอาผมลืมอารมณ์ซึ้งตอนดูตัวอย่าง Digimon Adventure Last Evolution หายไปหมดเลยนะครับผม โอ้โห ตั้งแต่มันมาเนี่ย
ครับจบคลิปแล้วนะครับผมก็ย่อ สุดๆแล้วนะ ก็ย่อนะครับผมอ่านั่นแหละทำเรื่องของ Digimon นะผม ผมก็ชอบ Digimon เหมือนกันนะฮะผมอ่านั่นแหละนะครับผมอ่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด donate นะครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทใต้ description ด้านล่างนะครับผมอ่าบริจาคให้ด้วยนะครับผม <laughs> บริจาคให้ด้วยช่วงนี้ไม่อยากกินมาม่าแล้วครับผมเบื่อจังเลยบริจาคให้ด้วยนะครับผมโอ้โหสงสารผมด้วยนะโอเคงั้นก็ see you again ในวิดีโอกันนะครับผมแล้วเจอกันครับที่ต่อไปแล้วเจอกันเย่ ต้องสมัคร
無限大な夢の後の何もない世の中じゃ存在とし思いも負けそうになるけど絶対しないイメージだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ。